สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกาตัวนี้นะครับ เป็นนาฬิกาแบรนด์ Timex แบรนด์ดังจากสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นรหัสรุ่นนะครับ ที ดับเบิลยู สอง พี หก สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ นะครับ ตัวเรือนทำจากสเตนเลสสตีลนะครับ ขนาดของมัน สี่สิบสอง มิล ตัวนี้เป็นตัวทำงานของวินาที ส่วนเรื่องของสายนะครับ สายมันทำมาจากไนลอนนะครับ ไนลอนอย่างดี มาดูการตั้งเวลากันก่อนนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งนะครับ เราจะเปลี่ยนวันที่ยังไง แล้วสมมติว่าตอนนี้เวลา ห้าโมงเย็น เราจะเปลี่ยนเวลาได้อย่างไรนะครับ ก็ไปดูกันเรื่องของการตั้งวันที่กันก่อนนะครับ การตั้งวันที่นะครับ วันที่ตรงนี้ ตอนนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เราจะเปลี่ยนไปเป็นวันที่หนึ่ง ให้เราดึงเม็ดมะยมตรงนี้ไปที่ล็อกที่หนึ่งก่อนครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ การดึงเม็ดมะยมที่หนึ่งเนี่ย เวลาเราหมุนเข็มชั่วโมงอย่างเดียวนะครับ ที่หมุนอยู่ เข็มนาทีจะไม่หมุนนะครับ เราก็หมุนไปให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันก็ขึ้นหนึ่งวันนะครับ แล้วเราจะตั้งวันที่หนึ่ง เราก็หมุนไปเรื่อยๆ โอเค ตอนนี้เข้ามาวันที่หนึ่งนะครับ แล้วเราจะตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลาเป็น ห้าโมงเย็น เราก็หมุนไป ตอนนี้เที่ยง แล้วก็มาที่ ห้าโมงเย็น แล้วเราจะตั้งนาที สมมติว่าตอนนี้ สามสิบ นาที ห้าโมงสามสิบ นาที เราก็ต้องดึงเม็ดมะยมไปที่ล็อกที่สองนะครับ เวลาเราหมุนเข็มนาทีเราก็จะไปนะครับ โอเค สมมติว่าตอนนี้วันที่หนึ่ง ห้าโมงครึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ เจ็ด นาทีแล้วนะครับ อ่า อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะมาอธิบายนะครับ ก็คือเรื่องของหน้าปัดสองข้างนี้นะครับ เราจะทำตรงนี้ให้ตรงศูนย์นะครับ ตรงนี้ให้ตรงศูนย์ เราก็ดึง ดึงเม็ดมะยมออกนะครับ แล้วก็กดข้างบนนี้ อ่า ตอนนี้เป็นเข็มของวินาทีนะครับ ที่ผมจะไปตั้งที่ศูนย์ เราก็ กดไปนะครับ กดไปเรื่อยๆ โอเค ตรงแล้วนะครับ เข็มของนาที ไอ้ของวินาที เข็มของนาทีตรงนี้เราก็กด ไม่ใช่ อ่า อันนี้ของเสี้ยววินาทีนะครับ เวลาล็อกสอง ปุ่มบนจะเป็นปุ่ม การจับเวลาของวินาทีนะครับ แล้วก็ ปุ่มล่างเป็นของเสี้ยววินาที ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นที่ล็อกที่หนึ่งนะครับ เราไปดูกันนะ ว่าล็อกที่หนึ่ง มันจะขยับอะไรไหม ใช่ครับ ล็อกที่หนึ่งนะครับ จะ ให้ตรงตรงนี้ เราก็กดไปที่ <coughs> ไปที่ศูนย์นะครับ นิดหนึ่ง ก็คือเนี่ยคือการจับเวลานะครับ ตอนนี้มันรีเซ็ตไปที่ศูนย์หมดเลยนะครับ แล้วเราก็กดเม็ดมะยมตรงนี้ออก ตรงนี้นะครับ นะครับ สำหรับตอนนี้ การจับเวลาของเราก็เซตไปที่ศูนย์หมดแล้วนะครับ เวลาเราจะจับเวลานะครับ เราก็เริ่มต้นที่นี่นะครับ ปึ๊บ อ่า ดูการทำงานของมัน ตอนนี้เข็มอันนี้เริ่มเดินแล้วนะครับ การจับเวลาก็เริ่มขึ้นนะครับ เมื่อผมจะขออธิบายนะครับ เมื่อเข็มเนี้ยมันหมุนครบหนึ่งรอบ เข็มตรงนี้มันก็จะขึ้นหนึ่งขีด นั่นหมายถึงหนึ่งนาทีนะครับ มันหมุนสองรอบก็สองนาที แล้วมันหมุน หมุนไปสามสิบรอบก็คือสามสิบนาทีนั่นเอง สรุปก็คือว่า นาฬิกาเรือนนี้สามารถจับเวลาได้สามสิบนาทีนั่นเองนะครับ พอเวลาเราจะ พักชั่วคราวในการ จับเวลาเนี่ย เราก็กดตรงนี้นะ อ่า เรา เราก็รู้แล้วว่า ว่า เราจับเวลาได้เท่าไหร่ ตอนนี้ จากเมื่อกี้เราจับเวลาได้ สี่สิบหก วินาทีนะครับ แล้วก็เสี้ยวของวินาทีคือ สี่สิบหกจุดเก้า วินาทีนะครับ โอเค เวลาเราจะ ให้มันไปเดินต่อ เราก็กดไปนะครับ มันก็เดินต่อไปนะ อืม มันก็เดินต่อไป จนจะครบตรงนี้ อ่า เห็นไหม มันขยับแล้ว อ่า มันขยับไปที่หนึ่งนาทีนะครับ อ่า เวลาเรา เนี่ย มันขยับแล้วนะครับ โอ้ย เมื่อย ทีนี้ เวลาเราจะรีเซ็ตมันนะเราก็แค่กดตรงนี้นะ กดให้มัน stop ก่อนนะครับ แล้วก็กดตรงนี้คือรีเซ็ต ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็มันจะไปที่ศูนย์นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เรื่อง อ่า วันนี้ได้สามอย่างนะครับ ก็คือรีวิวนาฬิกาเรือนนี้สรุปก็คือ สามสิบเก้า สี่สิบสอง มิลรวมเม็ดมะยมสาย ยี่สิบ มิล อ่า มีไฟนะครับ ตัวนี้มีไฟนะครับ เกี่ยวกับตัวเรือน แล้วก็เกี่ยวกับตางการตั้งวันที่ ตั้งเวลาเนี่ย การตั้งเวลาก็คือดึงล็อกที่หนึ่งมันจะหมุนเข็มชั่วโมงอย่างเดียว ดึงล็อกสองมันจะหมุนเข็มนาทีด้วยนะครับ แล้วเรื่องของการจับเวลานะครับ จับเวลาเข็มยาวนี้คือเข็มของ เอ่อ วินาที แล้วก็เข็มตรงนี้คือวินาที คือนาทีนะครับ แล้วก็เข็มจุดนี้คือเสี้ยวของวินาทีนะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ โอเค สุดท้ายนะครับ ขอให้เพื่อนๆที่ดูวิดีโอนี้นะครับ กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ